บุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จุดประทีปโคมไฟ
จุดประทีปโคมไฟ
เพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
และบูชามหาปูชนียาจารย์
และบูชามหาปูชนียาจารย์
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีดวงตาสดใส
มีดวงตาสดใส
ทั้งมังสจักษุ
ทั้งมังสจักษุ
ทิพยจักษุ
ทิพยจักษุ
ปัญญาจักษุ
ปัญญาจักษุ
สมันตจักษุ
สมันตจักษุ
และธรรมจักษุ
และธรรมจักษุ
ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบวันเข้าสู่พระนิพพาน
ตราบวันเข้าสู่พระนิพพาน
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ทำกายให้นิ่งจดศูนย์กลางกายที่กลางดวงบุญของเราด้วยความปลื้มอกปลื้มใจในมหากุศลที่เราตั้งใจมากตัญญูบูชาและบูชามหาธรรมกายเจดีย์พระเจ้ารามองค์ในวันนี้ ใจจะนิ่งให้สว่างให้ใส หรือถึงคำอธิษฐานจิตที่เราได้ร่วมกันอธิษฐานไป ให้เป็นผังติดแน่นศูนย์กลางกายไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เราได้สั่งสมบารมีให้แก่รอบติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้โดยง่ายไปทุกทุกชาติ ให้บุญนี้ประคับประคองให้ใจเรานั้นรวมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน มีธรรมะอันละเอียดสว่างไสว แล้วก็นึกน้อมอธิษฐานจิตตามความปรารถนา ในสิ่งที่ดีงามเป็นไปเพื่อการสั่งสมบารมีให้แก่รอบยิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ขอเรียนเชิญภิกษุสามเณร อาสาสมัครญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ผู้มีบุญทุกท่าน พร้อมใจกันเปิดแสงสว่างในลานพระมหาธรรมกายเจดีย์ ณ บัดนี้ ตอนนี้ก็เรียนเชิญนิมนต์พระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกท่านที่ได้รับบุญในส่วนต่างๆ ทั่วลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ เดินไปก็ระมัดระวัง ระมัดระวัง เพราะว่าฝนตกมาช่วงตอนบ่าย บางจุดอาจจะมีน้ำ มีตะไคร่ อาจจะลื่น ก็ให้ระมัดระวัง อาจจะไปเผลอ แสงสว่างจ้าที่ตาอาจจะไปเหยียบ หรือไปทำให้จุดที่เราวางไว้ด้วยความสมบูรณ์
ฝากนะคะ สาธุค่ะ จุดโคมประทีปในวันครูนะคะ สาธุค่ะ
มีเวลาไม่ต้องรีบ